Time2Go มาแล้วครับ ตรงนี้ก็จะเป็น หัววัว อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าทางเข้าศาลเจ้านะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำ ด้านในก็จะเป็น ศาลเจ้า มันก็จะเป็นศาลเจ้า จะเป็น คอมโย เซนจิเทมเพิล ตรงนี้มีห้องน้ำนะ ถ้าใครจะเข้าห้องน้ำ เข้าตรงนี้ก่อนได้ อ้าว โดนเลย โดนของฝากเลย โดนแล้ว อันนี้รูปหัววัวถือว่าทำให้สมองดี
พอดีเลยกำลังฝึกอยู่ด้วย
ให้สมองดี คือรูปมันจนทองเหลืองสึกหมดแล้ว <laughs> อันนี้จะเป็นวัวที่เขาฮิตมาถ่ายกันนะครับ วัวตัวนี้ก็ ถือกันว่ามาลูบหัวแล้วก็สมองดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ แบกซึกาวาระ เป็นนักปราชญ์ ของญี่ปุ่นนะครับ มาที่นี่แล้วก็มา ตั้งศาลเจ้าที่นี่ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มครึ้มน่าจะ มาแล้ว <laughs> นี่เราจะข้ามสะพานนะครับ นี่เราก็ข้ามสะพานมานะครับ สะพานแรกก็จะเป็นอดีต สะพานที่สองก็จะเป็นปัจจุบัน อันนี้ก็ห้ามมองย้อนหลังไปที่อดีต ให้เดินไปข้างหน้า เขาไม่รู้ เขาไม่รู้ แล้วก็สะพานที่3เป็นสะพานอนาคต ต้องค่อยๆเดินห้ามสะดุด เพราะถ้าสะดุดเดี๋ยวอนาคตเราจะสะดุด ตอนออกต้องอ้อมไปออกทาง เพื่อจะไม่ได้ย้อนกลับมาที่อดีต นี่เป็นเสาทางเข้าศาลเจ้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดให้ล้างมือครับ น้ำเย็นมาก
นี่อะไรพี่
ล้างมือก่อนเข้าศาลเจ้า เนี่ยถ่ายตรงนี้สวย ถ่ายป่ะ ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าศาลเจ้านะครับ ตอนนี้ศาลเจ้าข้างในก็ทำอยู่นะครับ ใครจะไหว้ก็ ไหว้ด้านนอก ตรงประตูตรงนี้ก็จะมีโคมแดง มีโคมแดงอยู่ฝั่งมา ศาลเจ้าตอนนี้ปิดนะ ไปไหว้ด้านนอก ตรงนี้จะมีเครื่องเขียนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ศาลเจ้าที่เทพเจ้าแห่งการเรียนรู้นะครับก็จะเป็นเครื่องเขียนและส่วนใหญ่ ด้านหลังนี้ก็จะเป็น ศาลเจ้ากำลังทำอยู่
悪い生き物っていうのをもともと持って
ก็ส่วนใหญ่เครื่องรางของขลังก็จะเกี่ยวกับการเรียนรู้นะครับ
พี่อันนี้คืออะไร
เป็นเครื่องราง เพราะที่นี่เขาจะดังเรื่อง การเรียนรู้การสอบ
พันหนึ่งเลยนะพี่ พันหนึ่งเลยเหรอ200กว่าบาทเลยนะ
เนี่ยดินสอยัง500 เยนเลย
แล้วอันไหนมันดีสุดอะพี่
ดินสอยัง500 เยนเลย
โอ้ซื้อดินสอไปฝากดีกว่านะ
<laughs>
อ้าวมันคลาสสิกนะ
เออ500 เยนเลยนะดินสอ
ทุกอย่างเนี่ยพลาสติกเนี่ยไปฝาก
ไม่ที่นี่เขาดังเรื่องการเรียนรู้พวกเด็กนักเรียนสอบอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับที่เขาซื้อมาแล้วก็มาเขียน แขวนเอาไว้เขียนคำอธิษฐานแล้วก็แขวนเอาไว้ ตามสไตล์ญี่ปุ่น ก็ยาวเลย ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น สุสานศาลเจ้า ด้านบน ศาลเจ้าที่เขาทำครอบไว้ ที่นี่ก่อสร้างจริงจัง นี่ก็วัวอีกตัวหนึ่ง โอ้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ มีกาแฟไอศครีม สไตล์ร้านสวยมาก นี่เป็นร้านชาวท้องถิ่นชาวบ้าน ตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำ มีทั้งภาษาญี่ปุ่นเกาหลี นี่ก็จะเป็นทางออกด้านหลัง ศาลเจ้า ออกมาก็จะเจอเซเว่น อันนี้เราก็ออกมาด้านข้างวัดนะครับ เดี๋ยวก็จะไปโผล่ถนนคนเดิน เพราะว่า เราไม่ย้อนกลับสะพานนะ มาทางลานจอดรถด้านข้าง อันนี้ก็มาทะลุถนนคนเดิน นะร้านตะเกียบอะ ร้านตะเกียบ handmade
เพื่อนมาจะเอาพัดเดี๋ยวพัดให้เพื่อน
นี่ตะเกียบ สถานีรถไฟดาไซ่ฟุ เฮ้ร้านยามาย่านะครับ จะเป็นขนมปังฝรั่งเศสไส้เมนไต เดี๋ยวเราก็จะเดินไปร้าน
ได้แล้วพี่
ไป ร้าน ข้าวปั้นย่าง เมนไตโกะ
ฮอทดอก
ข้าวปั้นย่าง นี่ร้านนี้เลย ฟุกุทาโร่
ร้านเขียวๆนี่เหรอ
นี่ร้านขาวๆนี่
พอเลยโอ้ยอันนี้ก็คือน่ากินพี่นี่
ร้านขาวๆร้านชาเขียวนี่ไอติมมันจะเป็นไอ้นี่นะ จะเป็นบอกว่าขนาดว่าเราจะเอาความขมขนาดไหน
มาถึงแล้ว ตัวไม่มี
นี่ ร้านนี้ครับ ข้าวปั้นย่าง 280บวก50เยน
อ๋อ50 เยนดีกว่าพี่
ไม่280บวก อันนี้ถ้า280ได้เลยอันนี้
อ๋อถ้า300 เยนจะได้2ชุด
บวก50เยน ได้อันนี้เพิ่มมา
那我们是要先带回家。
มาดู นี่มีตัวอย่าง เนี่ยแบบเนี้ย
3อย่าง300
300
40 เยน
เฮ้ยใช่ป่ะ330
อุ้ยอันเหรียญเดียวก็ได้เลยดิ
ได้ เนี่ย this one yeah
กี่เยนพี่
330อ่ะ
130
เราเหรียญนะ200ดูกัน ของพี่หาเหรียญอยู่
แล้วเราไปเอาตรงไหน ที่มา มันบวก
เท่าไหร่330
แล้วเราไปเอาตรงไหน
เนี่ยรอรับ เท่าไหร่
330
เอาแค่ข้าวอ่ะ นี่มันเมนไตโกะกับไบโอบะด้วย เคลียร์เหรียญเนี่ย โอเค this one.
You will call to number 2.
Thank you. มาแล้วต้องกิน ก๊อฟทำไมไม่เอาไอ้นั่นด้วย ไข่ปลาด้วยอ่ะ ก๊อฟเอาแต่ข้าวปั้นย่างอย่างเดียว
เงินเหลือกลับบ้าน ผมไม่ใช้เงินหมดเกลี้ยง
ซื้อของฝากเยอะยังไม่ถึงวันสุดท้ายเลยของฝากเลย นี่บรรยากาศร้านนะครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับ ข้าวปั้นย่าง หน้าเมนไตโกะ มีสาหร่ายกับไบโอบะ ไบโอบะกับ สาหร่าย ข้าวปลาย่างนะ ไข่ปลาเมนไทโกะ
ของโต๊ะกี่บาท
180ครับ
หน้าไข่ปลาเนี่ยไหมไข่ปลา
ไข่ปลาอยู่ด้านในมีแต่ว่าหน้าไข่ปลาสดอะ
โปะข้างนอก
โปะ
เค็ม
มันเค็ม
เค็ม
โคโลเกะมีร้านหนึ่งนะ ไหวอ่ะ
เค็มมาก
ผมเก่งแต่เราไปนะ
ฮะ
เราไป
ไบโอบะเนี่ยฉุนๆหน่อย
ใบอะไรก็ไม่รู้
ไบโอบะ แล้วก็มีสาหร่าย
ตรงกลางยิ่งเค็ม สุด
ไข่ปลาเยอะไง
เค็มจริง
จริง โอ้ย
ต้นปี มีโคโลเกะอีกนะสนป่ะ
เค็มไหม
เป็นอะไรโคโลเกะไส้เนื้อ
ไม่เค็มใช่ไหม
มันฝรั่งทอด
ไม่เค็มหรอกครับ
มันบดไส้เนื้อ แล้วก็ชุบแป้งทอด เนี่ยมีร้านนี้
ดีดเลยอ่ะผมตื่นเลย
ร้านดังเนี่ย
นี่เหรอ
เขาใส่เกลือเพิ่มหรือมันเค็มเองดิ
มันเค็มกว่าไข่ปลา
อ๋อ
ไข่ปลามันเค็มอยู่ แต่ไบโอบะมันจะฉุนๆ หมดแล้ว แวะร้านโคโลเกะครับ แล้วก็ แฮมไก่อร่อยเลย โอ้
จะได้เลย
หอยลิตอะ best seller
มาหมดแล้วพี่เลย
ยังไม่กิน แฮมไก่ด้วยชิ้นเบ้อเร่อ
ที่ติดก็เท่าไหร่450อันนี้ 400
โอ้โห
โอ้หนักกระเป๋าแล้วนะ
450 อ่า
เน้นๆได้
นี่ไงกดน้ำกดน้ำ
อันนี้คือพี่เอาเหรียญมาระบายกับผมใช่ไหม
เฮ้ยนับได้ละเฮ้ยตังค์เหมือนกันนะ
ไปยัง
อ่าไปดิ
เออกินหมดก่อนเลย
อ่ะ
เราทิ้งไว้ไง
เดี๋ยวขาด50 บาท เฮ้ยจ่ายเกินไม่ได้นะ20
ผมเกิน5 บาท
ฮะเดี๋ยวค่อยเอานะ
5 บาท10 บาท
เฮ้ยมีเบียร์ขายด้วย
เออกินกัน
ครับ เบียร์300 เยน
ของผม signature เลยใช่ไหมเนี่ย
ร้อยเยนก็
ใช่
ใช่ผมเคยดูในทีวีอยู่
แต่ที่ญี่ปุ่นอันนี้เขาดังมากนะ อาชา
อาซาฮีอ่ะ
อาชา
ร้านนี้นะครับอร่อยมาก แนะนำแนะนำ อันนี้เราก็ จะไปรถบัสนะครับเปลี่ยนบรรยากาศ ไปลองที่ฮากาตะ รถเมล์ท้องถิ่นเล็กๆน่ารักครับ เราก็ขึ้นรถบัสแบบ
เนี่ยต้องมาดู นี่เก่งนะพี่ของงานนี้เราตามได้
นะ
เมื่อกี้กระเป๋าตังค์เต็มไปด้วย
อะไร
อันนี้เราลงสถานีไหนพี่สุสานเหรอ
ฮากาตะ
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 แล้วก็ เราก็ขึ้นรถไฟอีก
รถไฟ
อ้าวแล้วเราทำไมเราไม่กลับรถไฟอ่ะมันไกล
มัน เปลี่ยนบรรยากาศไง
อ้าวเหรอ
แล้วจะเดินหรือเปล่ารถไฟมันต้องเดินทะลุเลย
เดินไม่อีก
ฮะ ไม่รู้ทางไหนนะ
ครับจากที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะนั่งรถบัสไปที่ฮากาตะนะครับ
ถ้ารถไฟมันไป ต้องเดินไป
แล้วเดี๋ยวก็จะต่อรถไฟสายแอร์พอร์ตนะครับ
ห้างใต้ดินเทนจิน
เพื่อที่เราจะไปเที่ยวที่อิโตชิมะนะครับที่ซากุระงินะครับ
เราไม่ได้ดู น่าจะดูตอนแบบ
ครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
Okay.